สวัสดีครับ พบกับ Minor Analysis อีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาพาเพื่อนๆนะครับ ทำมีดจาก เหล็กตะไบเก่านะครับ นี่ก็คือตะไบที่ใช้งานมาแล้วเนาะ นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องนี่ครับ เอาตะไบมาเผาก่อนนะครับ เพื่อ ทำการ คายคาร์บอน การยึดตัวของคาร์บอนของเหล็ก นะครับ มันเป็นทฤษฎีเนาะ พูดไปมันก็จะลึกซึ้งเกินไปนะครับ เราต้องเอาง่ายคือเอามาเผานะครับ สักหนึ่งรอบก็ได้นะครับ ให้ ให้มัน ร้อนนะครับ ให้มันแดงเลยนะครับ โดยการเอามาเผากับถ่านไฟแบบนี้นะครับ อ่ะ ผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครมีเครื่องเป่าลมก็ใช้เครื่องเป่านะครับ ไม่มีก็เอาเผาแบบนี้นะครับ เผาจนมันร้อนแดงเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันทิ้ง ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็น ของมันเองนะครับ อย่าเอาไป อย่าเอาไปจุ่มน้ำนะครับ ถ้ามีเครื่องเป่าก็ใช้เครื่องเป่าทำก็นี่ครับง่ายๆเลย ของของของ ของ น้ำของเหล็กครับที่เป็นลมที่เป็นเป่าลมไป ก็เขาจะเป็นแดงนะครับเขาไปที่ไหน ของแดงนะครับก็ของแดงก็ดูแบบสีเหล็กแดงต้มครับแล้วก็ ปล่อยให้เย็นมาเองนะครับถ้ามีว่าผมก็ประมาณเจ็ดองศาประมาณเจ็ดองศาอันนี้เรามีแล้วก็ต้องเก็บกับเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราต้องเรียกเอาเอาเอาเล็กดีกว่าจะได้ไม่เกินหาเรื่องแบบนี้ก็เอาจากเอาโลกง่ายๆครับประมาณ โอเคครับ หลังจากที่เผาไปสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ นี่ครับ แดงเรียบร้อยนะครับ จริงๆตรงปลายก็แดงเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนตรง ระยะเผามันนะครับ ให้มันแดงอีกนิดนึงก็ได้ครับ อ่า โอเค ตรงปลายมันนะครับ นี่ครับ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันเย็นเองนะครับ อย่าไป อย่าไปเอาไปจุ่มน้ำเด็ดขาดนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นเองนะครับ จนอุณหภูมิปกติแล้วก็ เอาไปขึ้นรูปตามที่เราออกแบบไว้นะครับ ครับผม หลังจากที่ เราเผาไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นตามธรรมชาติ แล้วก็ เอาไปเช็ดทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ ก็จะได้ ตะไบที่เผาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะนำมา มา ออกแบบ ตามรูปที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราก็มาดูก่อนครับว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะครับ เอาเฉพาะ เฉพาะตัวนี้มานะครับ ตัวตะไบนี้นะครับ ไม่นับไม่นับตรง ตรงใส่ด้ามนี่นะครับ ประมาณเก้านิ้วครึ่ง อ่าเราก็ต้อง ดูว่าเราอยากได้ตัว คมมีดประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง ต้องเผื่อตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะตัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัด เพื่อเวลาเราใส่ด้ามเนี่ยมันจะได้ยึดแน่นนะครับ เวลาใส่หมุดด้วยนะครับ ผมจะเอาประมาณสัก ตัวคมมีดสักประมาณสัก แปดนิ้วแล้วกันครับกำลังดีอยู่ตรงนี้นะครับ แปดนิ้วอ่าแปดนิ้วตรงนี้นะครับ โอเคก็จะใช้ นี่ครับ แปดนิ้วประมาณนะครับ อ่าแปดนิ้ว เสร็จ นี่ครับตัวคมมีดเราจะได้ ความยาวประมาณ นิดหนึ่งนะครับแปดนิ้ว อ่า ผมเผื่อไปหน่อยหนึ่งนะครับจริงๆแปดนิ้วมันตรงนี้ ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ ขีดเลย อ่านี่ครับ แปดนิ้วโอเคทีนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับผมจะจะทำให้มันเป็นปลายแหลมนะครับ ด้วยตัวของมันเองเนี่ยเอ่อมันจะมี slope นิดนึงนะครับตรงปลายนะครับเราก็จะ ทำปลายแหลมแบบนี้นะครับให้มันโค้งมาหากันสวยครับจริงๆจะทำ จะทำตัดก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเดี๋ยวมันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ เราจะลากตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมาทำมุมเหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะไม่สวยเนาะ เพราะนั้นเราก็จะทำให้มันโค้งๆหน่อย นะครับทำให้มันโค้งๆหน่อย ลองดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครมีแบบก็ใส่แบบนะครับ แต่ว่า ใครจะ freehand ก็ได้นะครับ ต้อง นี่ผม freehand แล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาตัดแล้วก็เจียไปเดี๋ยวมันก็จะ เข้ามุมโค้งของมันเองนะครับ ให้มันสวยงาม จะได้ตัวมีดประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวพอเราเจียไปเราค่อย เราค่อย หักมุมตรงนี้นะครับ เราค่อยหักมุมตรงนี้ นะครับ เราเจียไปเราค่อยให้มันหักมุมตรงนี้นะครับ ส่วนส่วนฝั่งนี้นะครับนะครับ ฝั่งนี้เราจะตัดทิ้งนะครับ เราก็จะทำเครื่องหมายไว้ อันนี้คือตัดทิ้งนะครับ อ่า นี่คืออ่าเราจะได้ตัวมีดประมาณนี้นะครับเนาะ ทีนี้ตรงนี้นะครับเราจะ ทำตัวไว้เข้าด้ามนะครับ อ่าเราก็จะลากให้มันขนาดอ่า ได้ระดับกับตัวด้ามเดิมเลยนะครับ ให้มันมาจรดตรงนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตัว ตัวที่เราจะใช้เข้าด้ามอ่ะ มันก็จะยาวขึ้นเห็นไหมครับ แต่แต่เราเข้าไปจริงๆเราอาจจะใช้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่านี้มันยาวเกินนะครับ เราก็จะ อ่า เดี๋ยวจุดฝังหมุดเราค่อยมากำหนดทีหลังก็ได้นะครับ มันจะยาวขึ้น เราจะได้ตัวทรงมีดประมาณนี้ เห็นไหมครับ อ่า โอเค หลังจากนี้เราก็จะไปเข้า อ่า ปากกานะครับ ใช้ปากกา ไม่มีปากกาก็หนีบกับโต๊ะก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวลูกหมูหรือว่าหินเจียเนี่ย ตัดนะครับ ตัดแล้วก็ให้ได้ทรงตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ เจียเพื่อเปิดคมให้กับมันนะครับ โอเค ครับ หลังจากที่เราออกแบบแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ ตัดส่วนที่ไม่เอาออกนะครับ ด้วย หินเจียหรือว่าลูกหมูนะครับ อย่าลืมอุปกรณ์ safety ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราตัด นะครับ ส่วนที่ ไม่ต้องการหรือว่าที่เราออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รูปทรง ตามนี้นะครับ รูปทรงตอนที่เราออกแบบหรือว่าเราต้องการนะครับ ตัวใส่ด้ามก็จะยาวขึ้นเห็นไหมครับพอเราตัดตรงนี้เข้าไป แล้วก็ตรงปลายก็จะเป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับ ตามที่เราออกแบบไว้ หลังจากนี้เราก็จะ หนีบกับปากกาหรือว่าโต๊ะก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีปากกาก็ใช้โต๊ะแล้วก็ใช้ ตัว ซีแคมจับนะครับ แล้วก็ใช้หินเจีย เพราะเราไม่มีเครื่องขัดนะครับ เราก็ใช้หินเจียปาด อ่า ไม่ใช่ปาดครับ เจีย ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างแนวคม ให้กับมีดนะครับ นี่ก็หลังจากที่เรา ใช้หินเจียนะครับเปิดคมไปบางส่วนนะครับ แต่ยังไม่ไม่ไม่เสร็จนะครับ ข้อควรสังเกตก็คือตรงนี้นะครับเวลาเราเปิดคมนี่ครับ ให้เราเล็งดูนะครับว่า ให้คมเนี่ยมันอยู่ ศูนย์กลางนะครับของ สันมีดนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ ข้างละไม่ถึงไม่ถึงมิลแล้วนะครับก็จะ เปิดคมครบแล้วนะครับนี่ส่วนแนว ตะไบเดิมตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ความชอบครับว่าจะ ให้มันเหลือเท่าไหร่นะครับผมก็ให้มันเหลือประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดโคมต่อนะครับให้มันให้มันครบให้มันถึงแล้วก็ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เราจะนำไปชุบ นะครับชุบคมนะครับส่วนผมจะชุบด้วย น้ำมันนะครับผม ชุบชุบด้วยน้ำมันเนาะ โอเคโอเคเราจะไปเจียเปิดโคมต่อนะครับ เริ่มได้ทรงแล้วครับ เรียบร้อยนะครับนี่ก็ ขึ้นรูป ตามที่เราออกแบบนะครับแล้วก็ เจียสำหรับเปิดคมเรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้ก็ อย่างที่บอกไปคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเล็งให้ตรงนะครับ ให้คมอยู่ศูนย์กลางที่สุดนะครับนี้ต้องใช้เทคนิคแล้วนะครับเพราะว่า เราไม่มี แท่นเจียกระดาษทรายนะครับใช้เป็น ลูกหมูหรือว่าตะไบไม่ใช่ครับ หินเจียนะครับล้วนๆนะครับก็ต้องใช้ ฝีมือหน่อยนะครับ อันนี้ก็หลังนี้ก็จะไป ชุบคมนะครับส่วนการชุบคมก็แล้วแต่ว่าจะชุบด้วยน้ำหรือน้ำมันก็ เอาตามสะดวกของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการชุบคมนะครับก็เอาไปให้ร้อนนะสังเกตจากสีนะครับเป็นสีส้ม ถ้ามีเครื่องวัดอุณหภูมิก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย องศานะครับแล้วก็จะชุบ แนวคมนะครับ ให้ เฉพาะช่วงที่เราต้องการให้คมมันถึงนะครับ จะไม่ชุบทั้งด้าม นะครับ ในครั้งแรกเนาะ เพราะว่าถ้าชุบทั้งด้ามมันทำให้มีดแข็งทั้งด้ามนะครับ มันจะไม่มีส่วนที่มันยืดหยุ่นนะครับ ก็เป็นการกระจายคาร์บอนไปสู่เหล็กเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เพราะตอนแรกเราเผาเพื่อให้คาร์บอนมันคลายตัวนะครับ แต่นี้เราจะชุบโดยการดึงความร้อนออกจากเหล็กนะครับ แต่ผมจะชุบด้วยน้ำมันตรงนู้นนะครับ นี่ครับ ร้อนมากนะครับ ทำให้ น้ำมันติดไฟเลย โอเค เดี๋ยวต้องดับไฟนะครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า จากตะไบนะครับ ตั้งแต่แรกที่เผานะครับ อ่า ออกแบบนะครับ แล้วก็เอาไปเจียขึ้นรูป การเจียขึ้นรูปนี่เขาเรียกว่าเป็นการขึ้นรูปแบบ แบบเย็นนะครับ แบบเย็นก็คือ อ่า เราเอาไปหนีบกับปากกาหรือว่า ซีแคม อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เจียเนี่ยเขาเรียกว่าการขึ้นรูปแบบเย็น ส่วนการขึ้นรูปแบบร้อนก็คือการเอาไปเผาแล้วก็ตีนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ตามทรงที่เราออกแบบนะครับ อ่า นี่ตัว ตัวสันนะครับ ก็จะหนาประมาณนี้ อ่า ยังไม่ได้วัดนะครับ ประมาณน่าจะสัก สี่ถึงห้า มิลได้นะครับ ความหนาของสัน อ่า นี่คือรูปทรงที่เราออกแบบนะครับ แล้วก็มีการขัดเงาเล็กน้อยนะครับ มี มีการฝน อ่า เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ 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 ไม่ได้ฝนเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเหลือแค่ อ่า ตัวด้ามแล้วก็ฝักนะครับ ของตัวมีด นี่ก็แล้วแต่ความชอบว่าเราจะเอาไปใส่แบบไหนนะครับ แบบหมุดหรือไม่หมุดก็ได้ นะครับ อ่า ไหนๆก็มาถึงตรงนี้ก็อาจจะลองความคมสักเล็กน้อยนะครับ เนาะ ก็ตามที่ฮิตเลยแล้วกัน ก็คือ กระดาษนะครับ อ่ะ นี่ครับ แหลมมาก ตัวนี้ผมออกแบบให้มันมีความแหลม โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ชลมน้ำมันเรียบร้อย อ่า นี่ครับ แปลไม่ค่อยคล่องนะครับ กระดาษ นะครับ โอเค ก็พอใช้ได้นะครับ นี่ก็คือตัวที่คู่กายของผม อันนี้หมุดสี่มิลนะครับ ก็ลองตัวนี้สักนิดหนึ่งนะครับ นี่มีหมุดตรงหัวด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็คมเหมือนกันครับ นี่ก็ตะไบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คมมาก นี่ โอเค ก็สำหรับใครที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบนะครับ ก็จะได้ นี่ครับ มาหนึ่งตัวเนาะ พร้อมกับการชุบคมนะครับ ตัวนี้แหลมสวยนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับ มาเน้อ Analysis นะครับ ก็ อาจะมี พื้นฐานงานช่างอะไรต่างๆนานานะครับ มาแบ่งปันกันเสมอเนาะ สุดท้ายนี้ก็ ขอสวัสดีครับผม คลิปต่อไปก็อาจจะเดี๋ยวอาจจะทำฝักตัวนี้นะครับ เหมือนกับตัวนี้ เนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ